โอเค พี่เอกนี่เป็น Topbox mini นะครับผม เดี๋ยวแกะก่อน โอเค ในกล่องก็ เปิดมาในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ อันนี้จะเป็นกล่องแบตนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะ นี่ ข้างหลังเนี่ย เวลาจะถอดใส่แบตเนี่ย ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็ก เนี่ย ตรงเนี้ย ดึงออกมาเฉยเลย ก็จะเป็นที่ใส่แบตนะครับ ใส่แค่นี้เอง เป็นแม่เหล็ก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแท้ง นี่ จะเป็นแท้งอย่างนี้นะครับ เติมน้ำยาได้ แท้งอันนี้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อาร์ ดี เอ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดจะเรียกว่า อาร์ ดี เอ อาร์ บี เอ โทษที อืม แท้งเนี่ยแยกชิ้นส่วนได้ค่อนข้างเยอะเลย อันดับแรก ผักสูบนะครับ อันนี้แยกออกมาล้างได้นะ แล้วก็ วิธีเติมน้ำยาก็เดี๋ยวค่ะแน่นจัง วิธีเติมน้ำยาใช่ไหม ก็หมุน หมุน หมุนข้างหลังออกมานะครับ อืม อันนี้เติมน้ำยา วิธีเติมน้ำยาก็คือ เติมให้เสมอกับขอบอลูมิเนียมข้างในเนี่ย เวลาเติมนั่งเติมท่านี้นะ เติมลงข้างๆนะครับ ให้เสมอกับขอบ ขอบอลูมิเนียมนะ ส่วนอันนี้คือ ให้ดูก่อน อันนี้คือ คอยโรงงาน นี่เป็นคอยโรงงานเห็นไหมวะ เป็นคอยโรงงาน ข้างล่างนี่จะเป็นรูอากาศนะ อันเนี้ย รู้สึกมันจะปรับได้สามระดับหรือไงนี่ ปรับรูอากาศแหมเล็กเหลือเกิน โอ้หมุนยากเดี๋ยวค่อยหมุนแล้วกัน เป็นรูอากาศนะครับ ปรับได้สามรูก็คือจับตรงเนี้ยข้างนอกอะกับจับตรงตรงกลางของมันเนี่ย แล้วก็บิดเอา ปรับรูเล็กรูใหญ่ แต่ผมว่าจริงๆดูดรูใหญ่ผมว่าโอเคสุดแล้ว นะ แล้วก็ เอ่อวิธีเติมน้ำยาก็สมมติเดี๋ยวกันนะ คอยเนี่ย ใช่ไหมตัวนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ หมุนเข้าไปมันเกลียวเฉยๆหมุน แค่นี้เอง สมมติว่าเราเติมน้ำยาใช่ไหม เราเติมน้ำยาจะถึง ขอบอลูมิเนียมเนี่ยใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็คว่ำแล้วก็รีบเสียบลงไป แล้วก็หมุน ปึ๊บแค่นี้เองน้ำยาก็อยู่ข้างในไม่หกไม่อะไรนะครับ ส่วนในกล่องมีอะไรมาให้บ้างก็จะมี คู่มือวิธีใช้ แล้วก็มีอ๋อนี่ไงมีสอนวิธีนี้ด้วย วิธีการ เดี๋ยวบอกก่อน มีพวกคู่มือมี คำนวณพวกค่าโอห์มมาว่าเออลวดเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องใช้โอห์มเท่าไหร่นะอันนี้ก็จะมีมาให้ แล้วก็จะมี สำลีมาให้ด้วย สำลีนะครับสำลีแล้วก็จะมี มีน็อตสำรองมีไขควงมีคอยมาให้หนึ่งอันน็อต spare สี่ตัวนะ นี่ แล้วก็จะมี สายชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งเส้นใช้ของพวก โนเกีย เอ้ยไม่ใช่พวกไอ Android อ่ะอืมพวก Samsung อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมี มีมาให้อีก เอ่อ เป็นคอย spare สำรองคอยโรงงาน ซึ่งคอยพวกนี้โมไม่ได้ ถ้ามาเริ่มตันหรือควันน้อยก็คือโยนทิ้งอย่างเดียวมีมาให้สองตัวก็ค่าโอห์มก็จะต่างกันนะ อันนี้จะเป็น จุดห้าอันนี้จะเป็นจุดห้ามันจะยิงอยู่ข้างๆครับลองอ่านดูจุดห้ารู้สึกว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งจุดห้ามั้ง อ๋อจุดห้าเอ้ย อืมอันนี้ก็จุดห้าเหมือนกันสองตัวเลย แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับคือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้มันหรอก เราใช้คอยพันเองดีกว่าไอ้พวกนั้นเก็บไว้ spare หรือถ้าพี่ยังยังพันไม่เป็นก็ใช้พวกนี้ไปก่อนก็ได้แต่พวกนั้นไม่ใช้เสร็จแล้วโยนทิ้งส่วนอันนี้ เรียกคอยว่า อาร์ บี เอ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่เขามาให้ให้มาในในกล่องจะมีแค่ตัวเดียวซึ่งตัวนี้พิเศษยังไง อืมแน่นจัง ตัวนี้ จะมีอยู่ตัวเดียว ก็คือมันจะเป็นคอยที่สามารถ พันคอยได้เอง เห็นไหม ข้างในมันจะมีน็อตอยู่สองตัว แล้วก็จะมีคอยอยู่ตรงกลาง วิธีเปิดนะครับ ก็ใช้ไขควงตัวเล็กนั่นแหละ ในซองที่เขาให้มาตัวสีฟ้า จะมี น็อตข้างๆอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ต้องขันออกนะ แค่ แค่คลายเฉยๆ คลายแค่นี้เอง ให้มันเพเยอเพเยอนิดนึง นะ เห็นปะวะ แค่นี้เพเยอเพเยอ แล้วก็ ดึงยกออกมาเฉยเลยนะครับ ก็จะเป็น นี่ เป็นน็อตสองตัว แล้วก็เป็นคอยตรงกลาง ในคู่มือเขามีวิธีเขียนอยู่ ซึ่งคอยตัวนี้ครับ เอ่อ ซื้อลวดมาพันเองได้ แต่เป็นต้องเป็นลวดที่สำหรับพวกพันบุหรี่ไฟฟ้านะ ไปเอาลวดก่อสร้างพันไม่ได้นะ ระเบิดนะ อืม แล้วก็มีน็อตสำรอง มีคอยสำรองมาให้ตัวหนึ่งในนี้ เพื่อเปลี่ยนนะครับ แต่คอยนี้ไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จปุ๊บเราสูบได้เลยไม่ใช่นะ เราต้องยัดสำลีด้วย วิธี วิธีทำอยู่ในนี้ วิธีทำอยู่ในนี้ หน้าสอง มีวิธีทำอยู่นะครับ ตอน หรือถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจมากก็ ลองเปิด Google ดูนะ มีอธิบายเยอะมากเลยวิธีทำ หรือสอบถามผมก็ได้ เดี๋ยวประกอบก่อน อย่าหาย พอเราทำเสร็จปุ๊บแล้วก็เหมือนเดิมครับ ประกอบ มันสไลด์ลงใช่ไหม นี่นะ แล้วก็ ไขเข้าไป ตึงๆครับ ไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็ฝาอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะมีฝา ตัวหนึ่ง ก็แค่ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง อ่า แล้วตัวนี้ถามว่าเอาไปใส่กับตัวไหน ใช่ไหม ตัวเนี้ยก็คือเอามาใส่กับตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนใช่ไหม แล้วก็แค่ถอยอันนี้ออกมา ใช่ไหม ก็จะเจอคอยเดิมของมัน ก็แค่หมุนคอยเดิมออกมา นี่ แค่นี้ แล้วก็เอาคอยใหม่ ใส่เข้าไปขันให้แน่น แค่นั้นเองนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอันนึงเมื่อกี้เกือบลืม ก่อนสูบ ถ้าเป็นคอยใหม่ สำลีใหม่ ถ้าเป็นสำลีใหม่นะครับ ทุกครั้งเวลา เวลาจะสูบ ต้องหยดน้ำยาลงไปก่อน หยดลงไปที่สำลีเนี่ย หยดลงข้างๆด้วยเนี่ย ข้างๆสองข้างพวกเนี้ย แล้วก็หยดเข้าตรงกลางตรงสำลีเนี่ยให้ชุ่มเลยนะ ถ้าไป ถ้าไปใช้เลยโดยที่ไม่หยดน้ำยาก่อนสำลีไหม้นะครับ หยดให้เรียบร้อยก่อน อืม คอยมีมาให้สามตัวนะ คอยโรงงาน รู้สึกว่าจะเป็น หาก่อน อันนี้ตัวอะไรวะ ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ข้างในเป็น ศูนย์จุดห้า ตัวนี้แรงสุดแล้ว อืม ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งโอห์มต่ำยิ่งแรงนะ ลองดู แล้วก็เหมือนเดิมอะ เติมน้ำยาเสร็จก็คว่ำ ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ แล้วก็มากล่องด้านนี้ครับ ใช่ เข้าไป แค่นี้เอง นะ เดี๋ยวผม เอ่อ แกะแบตให้ดูก้อนหนึ่ง นี่ เอ ดับเบิลยู ที ก้อนแดงนะ สามจุดเจ็ด นี่ เฟี้ยวๆเลย ไม่มีดีกว่านี้แล้วล่ะ ตอนนี้ในตลาด ตัวนี้เฟี้ยวสุดแล้ว นี่ครับ ก้อนแดง เห็นไหม เห็นไหม เอ่อ ขั้วบวกอยู่ล่างนะครับ นี่ขั้วบวกนะ อยู่ล่าง เอ๊บ ใส่ไป ปั๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม เจ็ดสิบห้าวัตต์ เห็นปะวะ เวลากดมาปั๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมานะ กล่องตัวนี้ปรับไฟได้ตั้งแต่ หนึ่ง วัตต์จนถึง เจ็ดสิบห้า วัตต์ วิธีปรับก็เนี่ยครับ เห็นไหมวะ เนี่ยกด กดขึ้นกดลงนะครับ เอ่อ ไม่มีอะไรมาก ถ้าสมมุติว่าหน้าจอมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราจะสลับด้านหน้าจอ จริงๆมัน มันทำได้นะ กดปุ่มสองปุ่มล่างพร้อมกันก็จะสลับด้านแล้ว เห็นไหม ขึ้นลงอันนี้แล้วแต่ความถนัด วิธีเปิดปิดเครื่อง ปุ่มนี้เป็นปุ่มสูบ เวลาเราจะสูบแล้วกดค้าง กดค้างแล้วเราก็สูบ เอ่อ กดห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นปิดนะครับ ออฟ แล้ว ถ้าจะเปิดเครื่องก็กดอีกห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เปิดแล้ว เรียบร้อยนะ โอเค เมื่อกี้ผมพัน ตัว ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ มาโกะ มาโกะช็อตตี้ เมื่อกี้พันให้เสร็จแล้ว เห็นปะ มาโกะช็อตตี้ เนี่ยครับ ไว้ เท่เลย มาโกะช็อตตี้ เออ เมื่อกี้ผม พันให้แล้วเหมือนกันเห็นไหม นี่สำลีใหม่ เพิ่งพันให้เมื่อกี้เอง แต่เดี๋ยวนี้ผมขอเทสให้เลยนะ จะได้รู้ว่าใช้ได้ไม่ได้ ก็เนี่ยครับ นี่ใช่ไหม หยดลงไปเลย เห็นป่าวะ เนี่ยหยดลงไปที่ลวด อันนี้เป็นหยดสูบนะ หยดครั้งแรกมันจะต้องให้ให้ชุ่มนิดนึง หยดให้ชุ่มเลยครับ คอยที่ผมทำให้เนี่ย ถ้าสมมุติเนี่ยเราใส่อะตอมใหม่ขึ้นไปเนี่ย มันจะถามเลยว่า new atomizer เราก็ตอบว่า yes นะครับ แสดงว่าเป็นคอยใหม่ เอ่อ ผมทำไว้ให้เป็น ศูนย์จุดสี่ โอห์ม มันจะเขียนบอกหมดเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเล่นดูในกล้องไม่น่าจะเห็นนะ จะเป็น ศูนย์จุดสี่ โอห์ม ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแรงดันไฟเป็นวัตต์ เป็นโวลต์ อืม เอ่อ ผมแนะนำสัก สักห้าสิบ ไฟห้าสิบน่าจะกำลังสวย แป๊บหนึ่งปรับไฟก่อน กล่องตัวนี้มันดันไฟได้เจ็ดสิบห้าวัตต์ ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันสอง ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกมันจะดันไฟได้แค่ห้าสิบวัตต์ นี่ เพียวไหม อืม เป็นไงฝีมือพัน สุดติ่งกระดิ่งแมว นี่ อุ้ย แล้วก็ ตัวหัวของมันนะครับ จะมีรูลมอยู่ เห็นไหม มีสองด้าน มีฝั่งนี้ มี มีฝั่งนี้ด้านหนึ่ง แล้วก็มีฝั่งนี้อีกด้านหนึ่ง จริงๆหัวพวกนี้มันถอดได้หมดเลยนะ แค่เอานิ้วดัน ดันออกมา ก็จะได้เป็น อย่างนี้ จริงๆไอ้หัวนี้ก็ถอดแยกได้อีกนะครับ ถ้าเกิดมันร้อนอ่ะ จริงๆอ่ะ เราไปหาซื้อตัวนี้มันมีขายแยกนะ ตัวยาวๆหน่อย ช่วยได้ ในกล่องมันจะมีนี่มาแถมมาให้ด้วยอีกตัวหนึ่ง เป็นปากสูบเหมือนกัน นี่มีสองแบบให้เลือก แต่เท่าที่ผมลองนะ ไอตัวเนี้ย ไม่ค่อยร้อนปาก แต่น้ำยากระเด็นเข้าปาก ส่วนตัวเนี้ยน้ำยาไม่กระเด็นเข้าปาก แต่ถ้าสูบนานๆจะร้อนปากมากเลย ลองดู ผมเอาตัวนี้แหละ ดูเงี้ยงมันดีๆนะครับ มันจะมีเงี้ยงอยู่เวลาใส่ ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ใส่กระรูลม อย่าให้ไปบังรูลมนะ มันเป็นตัวปรับ ปรับรูลมอะครับ ถ้าเราคิดว่ามันโล่งไว้อย่างเงี้ย เราก็ถอดมาแล้วก็บิดก็ได้นะ ครับ นี้ โอเค แล้วก็ ลวดสองข้างใช่ไหม จะมีคอยสองข้าง รูลมครับ เอารูลมเนี่ย ให้ตรงกับคอย ปั๊บ แค่นี้เอง ลอง ท่วมไหม ชอบไหมอย่างนี้ หืมเยอะมากเลยอะ เจ๋งเจ๋ง อู้ เยอะจริง โอเค ก็ไม่มีอะไรก็จบแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็ไปลองเล่นดูนะ ขออีกที ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ